เวลาเราพูดถึงอนาคตของ เอ ไอ เนี่ยนะครับ การทำนายต่างๆ มันมักจะฟังดูแบบโหยิ่งใหญ่ น่าทึ่ง แล้วก็แอบน่ากลัวนิดๆ ใช่ไหมครับ แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่าก็คือไอ้คำทำนายพวกนี้เนี่ยมันเปลี่ยนกันเร็วมากเลยนะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับว่าทำไมไทม์ไลน์ของสิ่งที่เรียกว่า SuperIntelligence หรือว่า เอ ไอ ที่ฉลาดกว่ามนุษย์ไปเลยเนี่ยถึงเพิ่งจะถูกเลื่อนออกไปเกือบ สิบ ปีเต็มๆ
ถ้าใครตามข่าวเทคโนโลยีอยู่เรื่อยๆ น่าจะยังจำกันได้นะครับ กับกระแสไวรัล เอ ไอ สองพันยี่สิบเจ็ด โอ้โห ตอนนั้นฮือฮากันทั้งวงการเลย เป็นคำทำนายที่ทำให้ทุกคนต้องหันมามองเลยว่า เฮ้ย อนาคตของพวกเราจะเป็นยังไงต่อไป คือปี สองพันยี่สิบเจ็ด เนี่ย ถูกปักหมุดไว้เลยว่าเป็นปีที่ เอ ไอ จะก้าวไปถึงจุดนั้น จุดที่เป็นปัญญาประดิษฐ์อัจฉริยะ
แต่แล้วเรื่องมันก็พลิกครับ จู่ๆไอ้เส้นตายที่ดูเหมือนจะใกล้เข้ามาทุกทีเนี่ยกลับถูกขยับออกไป แถมขยับไปตั้ง เจ็ด ปี นี่แหละครับคือปริศนาใหญ่ที่เราจะมาหาคำตอบกันในวันนี้ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมการประเมินที่ดูจริงจังขนาดนั้น ถึงต้องเปลี่ยนไปมากขนาดนี้
เอาละครับ เรามาเริ่มปรับเทียบขอบฟ้า เอ ไอ กันใหม่เลยดีกว่า จากที่เคยกังวลกันว่าจะมาเร็วๆนี้ กลายเป็นการคาดการณ์ครั้งใหม่ ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนี้เนี่ยมันมาจากคนคนหนึ่งครับ ชื่อว่า Daniel Kokotajlo เขาเป็นอดีตนักวิจัยจาก OpenAI ที่สำคัญคือเขาคือคนที่เป็นหัวเรือใหญ่ของการคาดการณ์ เอ ไอ สองพันยี่สิบเจ็ด ตั้งแต่แรกเลย และตอนนี้เขากับทีมก็ออกมาปรับไทม์ไลน์ใหม่หมด ซึ่งบอกเลยว่ามันเปลี่ยนภาพอนาคตที่เราเคยคิดไว้ไปเยอะเลยครับ
อ่ะ มาดูตารางนี้กันชัดๆ เลยดีกว่าครับ จะได้เห็นภาพรวมทั้งหมด จุดที่ต้องโฟกัสเลยนะ คือตรงการเขียนโค้ดอัตโนมัตินี่แหละครับ ตอนแรกเนี่ยเขาคาดกันว่าจะมาเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบเจ็ด แต่ดูตอนนี้สิครับ เลื่อนยาวไปนู่นเลย ปี สองพันสามสิบ ถึง สองพันสามสิบเอ็ด แล้วพอจุดนี้มันเลื่อนนะ โอ้โห มันกระทบเป็นโดมิโนเลยครับ การวิจัยและพัฒนาระดับมนุษย์ก็เลยต้องเลื่อนตามไปเป็นปี สองพันยี่สิบสอง และแน่นอนพระเอกของเรา SuperIntelligence ก็ขยับจากปลายปี สองพันยี่สิบเจ็ด ไปเป็นปี สองพันสามสิบสี่ เลย แล้วดูตรงความเสี่ยงสิครับ จากที่เคยบอกว่าสูงมากมาแน่เร็วๆนี้ ตอนนี้กลายเป็นยังไม่แน่ไม่นอน แถมยังอีกนาน โห นี่คือการเปลี่ยนมุมมองที่สำคัญมากๆเลยนะ
ภาพนี้สรุปทุกอย่างได้ดีที่สุดเลยครับ จากปลายปี สองพันยี่สิบเจ็ด ลากยาวไปถึงปี สองพันสามสิบสี่ ย้ำอีกทีนะครับว่านี่ไม่ใช่แค่การปรับนิดๆหน่อยๆ แต่มันคือการเลื่อนออกไปเต็มๆถึง เจ็ด ปี ซึ่งมันบอกเราว่าการประเมินสถานการณ์ครั้งนี้ มันเปลี่ยนไปแบบมีนัยสำคัญจริง ๆ ทีนี้คำถามคือ แล้วทำไมล่ะ อะไรคือสาเหตุที่ใหญ่ที่สุดที่ทำให้ทุกอย่างเลื่อนออกไปขนาดนี้คำตอบมันอยู่ที่คำนี้เลยครับ คอขวดของการเขียนโค้ดอัตโนมัติ นี่แหละคือจุดเปลี่ยนเกมที่ทำให้ทุกอย่างช้าลง คือต้องเข้าใจก่อนว่า แนวคิดที่ว่า เอ ไอ จะเก่งขึ้นได้เองแบบก้าวกระโดดเนี่ย มันขึ้นอยู่กับว่ามันจะเขียนโค้ดหรือปรับปรุงโค้ดของตัวเองได้ดีแค่ไหน คือในไทม์ไลน์เดิมที่บอกว่าปี สองพันยี่สิบเจ็ด เนี่ยนะ มันตั้งอยู่บนความเชื่อที่ว่าเราจะได้เห็นสิ่งที่เรียกว่า Super Human Coder เกิดขึ้น พูดง่ายๆก็คือ เอ ไอ ที่เขียนโค้ดเก่งกว่าโปรแกรมเมอร์ที่เป็นมนุษย์ที่เก่งที่สุดซะอีก ซึ่งถ้ามันทำได้เมื่อไหร่ มันก็จะกลายเป็นเหมือนตัวจุดระเบิดให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าการระเบิดทางปัญญา คือ เอ ไอ มันจะอัปเกรดตัวเองไปเรื่อยๆ แบบที่เราคุมไม่อยู่เลย แต่นั่นคือความคาดหวังใช่ไหมครับ พอมาดูความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า-สองพันยี่สิบหก เนี่ย โอ้โห ภาพมันต่างกันเลย คือยอมรับว่า เอ ไอ มันเก่งขึ้นเยอะมากนะ แต่ประสิทธิภาพของมันยังเรียกว่าขรุขระอยู่เลยครับ คือถ้าเป็นงานง่ายๆ เนี่ยสบายมาก แต่พอเป็นโปรเจกต์ใหญ่ ๆ ที่ซับซ้อน ต้องวางแผนยาวๆ สุดท้ายก็ยังต้องมีมนุษย์คอยประคองคอยชี้แนะอยู่ดี ซึ่งมันต่างจากที่คาดการณ์ไว้เยอะเลย แล้วมันไม่ได้มีแค่เรื่องโค้ดอย่างเดียวนะครับ ที่ทำให้ทุกอย่างช้าลง ที่มีปัจจัยอื่นๆในโลกความจริงอีกเพียบเลย ที่เข้ามาเป็นเหมือนตัวเบรก คอยชะลอเส้นทางสู่ SuperIntelligence ของเรา หลักๆ เลยนะ มันมีอุปสรรคอยู่ สาม ด่านใหญ่ๆ ด้วยกันครับ ด่านแรกเลยคือ คอขวดด้านข้อมูล หรือก็คือข้อมูลดีๆ ที่จะเอามาสอน เอ ไอ มันกำลังจะหมด ด่านที่ สอง คือปัญหาเรื่องความน่าเชื่อถือ คือ เอ ไอ มันยังทำพลาดแปลกๆ ที่ต้องให้คนมาคอยดูอยู่เลย และด่านสุดท้ายครับ ข้อจำกัดทางกายภาพ ง่ายๆ ก็คือเรื่องพลังงานกับที่ตั้งศูนย์ข้อมูลนั่นแหละ เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันทีละข้อเลย
มาว่ากันที่เรื่องข้อมูลก่อนเลย ปัญหาก็คือ ข้อมูลดีๆ ที่มนุษย์เราสร้างขึ้นมา ทั้งหนังสือ บทความ โค้ดต่างๆ บนอินเทอร์เน็ตเนี่ย เรากำลังจะใช้มันจนหมดเกลี้ยงแล้วครับ ทีนี้หลายคนก็เลยคิดว่า อ้าว งั้นก็ให้ เอ ไอ มันสร้างข้อมูลขึ้นมาสอนตัวเองสิ ซึ่งไอเดียนี้เรียกว่าข้อมูลสังเคราะห์ ฟังดูดีใช่ไหมครับ แต่ปัญหาก็คือถ้าทำไม่ดีพอเนี่ย การให้ เอ ไอ เรียนรู้จากข้อมูลที่ เอ ไอ สร้างขึ้นเอง มันกลับทำให้โมเดลรุ่นใหม่ๆ แย่ลงซะงั้น
อีกปัญหาหนึ่งที่จับต้องได้เลยก็คือข้อจำกัดทางกายภาพครับ คือโลกดิจิทัลของ เอ ไอ เนี่ยมันต้องอยู่บนโลกจริงของเราใช่ไหมครับ การจะให้ เอ ไอ เก่งขึ้นมันก็ต้องการพลังประมวลผลมหาศาล ซึ่งก็แปลว่าต้องมีศูนย์ข้อมูลหรือ Data Center ที่ใหญ่ขึ้น กินไฟมากขึ้น แต่การจะสร้างศูนย์ข้อมูลพวกนี้มันไม่ง่ายเลยนะกำลังเจอปัญหาล่าช้ากันทั่วโลก เพราะแค่พลังงานกับการระบายความร้อนให้ชิปรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็ต้องการทรัพยากรที่สูงมากแบบ โอ้โห จริง ๆ ครับ
โอเค พอเรารู้แล้วว่าไทม์ไลน์มันเลื่อนออกไปเพราะอะไร คำถามที่สำคัญมาก ๆ ต่อมาก็คือ แล้วมันหมายความว่ายังไงกับพวกเราล่ะ การที่เราได้เวลาเพิ่มมาอีก เจ็ด ปีเนี่ย สรุปแล้วมันเป็นข่าวดีหรือเปล่า
ในมุมของ Kokotajlo เองเนี่ยเขามองว่ามันเป็นเรื่องดีนะ เขาบอกว่าไทม์ไลน์ที่ยาวขึ้นทำให้มนุษยชาติมีเวลามากขึ้น คือมันเหมือนกับเราได้หน้าต่างแห่งโอกาสเพิ่มขึ้นมาเลยครับ เป็นเวลาที่จะได้คิดจะได้พัฒนาเรื่องการกำกับดูแล เอ ไอ ให้ดี รวมถึงพัฒนาเทคนิคที่จะทำให้เป้าหมายของ เอ ไอ มันไปในทางเดียวกับเป้าหมายของมนุษย์เราจริง ๆ หรือที่ในวงการเขาเรียกกันว่า alignment นั่นแหละ
เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาความเสี่ยงมาเทียบกันให้เห็นจะๆเลยนะ จะเห็นเลยว่าความรู้สึกเร่งด่วนมันเปลี่ยนไปเยอะมาก จากไทม์ไลน์เดิมที่บอกว่าความเสี่ยงมันสูงมากและมาแบบปัจจุบันทันด่วน ตอนนี้กลายเป็นยังไม่แน่นอนและยังอีกนาน
คือความเสี่ยงมันไม่ได้หายไปไหนนะครับ แต่มันเหมือนกับว่าเราพอจะมีเวลาให้หายใจหายคอ แล้วก็เตรียมตัวรับมือได้ดีขึ้นอีกหน่อย แต่จุดสำคัญที่สุดที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันก็คือไทม์ไลน์มันแค่ถูกเลื่อนนะครับ มันไม่ได้ถูกยกเลิกซะหน่อย มันเหมือนกับเราได้รับของขวัญเป็นเวลาที่เพิ่มขึ้นมาแบบไม่คาดฝัน คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วเรากำลังจะใช้ของขวัญชิ้นนี้ เวลาที่ได้มาเพิ่มเนี่ยอย่างชาญฉลาดพอแล้วหรือยัง เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับอนาคตที่ยังไงก็ต้องมาถึงอยู่ดี